เอาเลยครับ คนต่อไปก็ Ultraman ไดนา แฟตไท ปะทะทีก้าแล้วกัน ปะทะทีก้า อะไรวะ มอติกถ่าย มอติกถ่าย ตีท้ายครัว คนอื่นเขาแปลงร่างแป๊บเดียวเหี้ย อันนี้โคตรนานเลย ท่านเนี่ยมีทำเป็นหลบ ทำเป็นหลบถ้าไม่ตายของพี่เหรอเราอะเฮ้ย ไม่ต้องดื้อด้านไปเลย ยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว ไม่ต้องคือข้าน ทีกะ ยั่ว ปิดจ็อบไปเลย เฮ้ยทำไมมันกระจอกนะวะ โดนจะเตะเมื่อ ให้กระตุกกระตุกเครื่องแหลก เครื่องแหลกว่ะไอ้สัส มานี่ ทีก้า อย่าต่อต้านเอ้ยอย่าต่อต้านพี่ พี่จำได้ทุกท่าที่เจอกับน้อง <laughs> จะเล่นมวยปั้มซะแล้ว จะเล่นมวยปั้มซะแล้ว วัยรุ่นสมัยนี้ โอ้โห <laughs> กระสอบทราย กระสอบทรายทีก้า <laughs> กดไลค์ให้กับสิ่งนี้เลย What What <laughs> stage ที่2เมียวเมียมาแล้วเวลา โห รอบนี้ใช้พลังเยอะซะด้วย4ช่องอะ ถ้าให้เดาแม่งท่าเดิมทุกท่าไอ้เหี้ยว่าแล้ว โอ้เฮ้ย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  อะไรวะ มาขายปลา ปลาอยู่ นั่นเอง เปิดก่อนได้เปรียบ มิราเคิลชิด จั่วฮ่าฮ่า จั่ว จั่ว โอ้ไก่อ่ะ มีดีแฟกไก่อ่ะ เออ นี่ไง จะโดนกับพี่หรือเปล่า ไปไหนจะวิ่งหนีทำไมล่ะฮะ อยากดวลกับพี่ไม่ใช่เหรอเราอะ ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะเพื่อน ดูเหมือนจะจบแล้วสินะ เป็นยังไงล่ะเจอเซลเจนเนี่ย เจอลำแสงเซลเจนของพี่ ปัว ปัว ชั่ว ชั่ว หัว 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 เตะอะไรวะเลยนะ หัว โอ้ ฮิเตนุฮิฮิโตฮิตา ซึนากาฮิโตฮิเต ยะ เฮ้อ ถั่ว ถั่ว ถั่วลิสงอบกรอบ เหลืออีกสองท่า ยกที่สอง ยกที่สองของครึ่งแรก <laughs> ลำแสงเซลเจน ลำแสงเซลด้าเจน ลุกขึ้นมา เฮ้อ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  ลุกขึ้นมา เอื้อ ยั่วยั่ว สู้ ปิดฉากอีกรอบนึง ยิง สู้ หา มันไม่ตายอ่ะ โอเคไม่ตายก็ช่างแม่ง ต่อไปเซตที่3เหมือนเดิมเปียบ <laughs> อากูล อากูลต้องสู้ด่านที่มันห้าวๆหน่อย สู้ด่านที่มันห้าวๆหน่อยนะครับ สายห้าวมาเยือนแล้ว อากูลบอกว่าไม่ต้องเยอะ แค่แอคก็พอแล้ว แค่แอคก็หล่อแล้ว ในหน้านี่มันยืน acting อยู่เอ้ย ยิง มันแน่ไม่ทำเป็นหลบ หลบพี่เดี๋ยวนี้หัดหลบนะ เดี๋ยวนี้หัดหลบพี่นะ โอ้ เออ โอ้ยอะ ทำไมมันถึงเก่งขนาดนี้ ทำไมมันถึงฉลาดขนาดนี้ เออ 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 มันฉลาดเกินไปหมัดสตองเอ้ยไม่ใช่ดิ หมัดแฟตไทย จะหมัดสตองอย่างเดียวเลย ลำแสงเซลด้า เซลด้า <laughs> เซลด้ามอย เออ เซลด้ามอย อุ้ยนี่ไงเป็นอะไรไปไม่เท่าไหร่ดีว่าอากูน อ่อนกว่าที่คิดนี่มาเราอะ โอ้ โอ้ เออลากเข้าเมืองนั่นแหละมึงเมืองพังพินาศเพราะไกอาเอ้ยเพราะไดนาเพราะไดนาเตะใครเตะหัว ตบหัวเหมือนไม่รู้จักกันเนี่ย ตบหัวเหมือนไม่รู้จักกันมาก่อน มันก็ไม่รู้จักกันอยู่ดีนั่นแหละตายไป เอาไม่ตายอีก ดีดีดีเหลือท่านึงก็พอดีเป๊ะ ยั่ว หรอ ลำแสงเซลด้ายิง หมอยซิวจิว กดไลค์ให้เลย สุดท้ายของงาน ยิง ปิ้วปิ้วปิ้ว เซตสุดท้าย สุดท้ายที่รอคอย สู้กับ จูเลียต USA FBI เล่นด่านไหนดีวะ เล่นด่านไหนดีวะ ด่านที่เขียวแล้วกัน ด่านสายเขียวดีกว่า มันดูเดือดจริงๆ มาแล้วเหรอจูเลียต จูเลียต ฮ่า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  หัว หัว โอ้ เอาอย่างนี้กูสวยสิครับ พอดีเป๊ะเอาหลบได้ไอเวน ฉลาดนะเราอะ อะไรอะไร โอ้ สลาดนะเราอะ อยู่เวเอาเฮีย เอา อะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงมองออกว่ากูจะทำอะไร คิดไปเอง คิดไปเองเหรอลำแสงเซลเจน ตายไป จั่ว จั่ว จั่ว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  ได้แล้วมั้งได้แล้วได้แล้วน่าจะได้แล้ว เอ้ย เอ้ย ยอมโดนสักทีเถอะ โอ้ย ขออภัยครับมีคนมา เอามันก็ตายพอดี โอ้ยนอ โอ้ย มันเหมือนกันนะครับ ท่าแม่งท่าเดียวทั้งวันนะวันนี้ <laughs> ใช้ท่าเดียวทั้งวัน เอา มันไม่ตายชัวร์แน่เลย มันไม่ตายชัวร์แน่ๆมันไม่ชัวร์มันไม่แน่ จั่ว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  จั่ว จั่ว เฮ้ยจั่ว เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร ไม่ต้องแปลงร่างเลยมึงอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆเลยมึงอะ โอเคต่อไปก็บาเรียแล้ว หัว หัว สามเหลี่ยมเถอะ สามเหลี่ยมเถอะ นั่นแหละสวย เฮ้ย ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ฝาก subscribe ผมเลยครับ